เจริญสัมมาทิฏฐิเมตตาวิถี คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ให้รายละเอียดสำคัญ ที่ไม่มีผู้ใดให้มาก่อน ดังนั้นผู้ใดฟังผู้ใดดูจนจบก็จะได้รายละเอียด ข้อมูลข้อเท็จจริงอันสำคัญ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอีกมากมายถึงแม้ว่าคลิปที่เราได้ทำมานี้ ในส่วนตัวของเราแล้วอาจจะไม่ได้ประโยชน์สำหรับตนเองสักเท่าใดนัก เนื่องจากว่าย่อมมีผู้ฉกฉวยนำไปใช้ประโยชน์อยู่เยอะแยะมากมาย โดยไม่นึกถึงเราเลยด้วยซ้ำไปก็ตามที แต่วันนี้ก็เมื่อได้มาเกิดแล้ว ก็ต้องทำหน้าที่อันสมควรแก่เวลา ดังนั้นจึงจะเปิดเผยความลับอันสำคัญที่ชนทั้งหลายไม่ทราบมาก่อน นั่นก็คือเนื่องจากในวาระการนี้ปัจจุบันนี้นั้น สถานการณ์ของโลกได้ก้าวเข้าไปสู่ภาวะของความขัดแย้งที่รุนแรง ที่ไม่แน่ว่าอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ เนื่องจากความดื้อรั้น ความอวดดื้อถือดีของเหล่าผู้มีอำนาจ มีสิทธิตามกฎหมายทั้งหลายที่ได้กระทำความอหังการของตนอยู่ เป็นอุปสรรคปัญหาอันสำคัญ ดังนั้นถ้าหากแม้นว่านับต่อจากนี้ไปได้เกิดเหตุการณ์เข้าสู่วันโลกาวินาศอันเกิดขึ้นจริงแล้ว ก็จะบอกหนทางอันสำคัญสำหรับบุคคลที่มีใจนะที่จะเรียนรู้ศึกษาแล้วก็เปิดใจรับฟังข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้อันสำคัญยิ่ง เกี่ยวกับแดนทิพย์นิพพานอันเกี่ยวเนื่องกับสัญลักษณ์นี้ บนพระเศียรของพระพุทธรูปนี้ที่เรียกว่าอุษณีสะที่เป็นดอกบัว หรือภาษาเหนือเขาเรียกจิก ตรงนี้นะสำคัญยังไง ก็เนื่องด้วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของจักระทั้งเจ็ดที่ไล่จากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยตำแหน่งที่เจ็ดคือตรงนี้คือเก้าที่เจ็ด สำคัญอย่างไรก็คือ การจะเข้าสู่แดนทิพย์นิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่จุดนี้เท่านั้น นี่คือก้าวที่เจ็ดหมายความว่าอย่างไร ดวงจิตที่จะไปสู่แดนที่นิพพานได้นั้น จะต้องมีดอกบัว ที่ได้รับประทานมาจากพระแม่องค์ธรรมเท่านั้น มารับดวงจิต ห่อหุ้มขึ้นไป นั่นหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่า จะโมเมเอาไม่ได้ จะจินตนาการเอาก็ไม่ได้ แต่จะได้รับรู้ด้วยตนเอง อย่างแท้จริงโดยสัมผัสพิเศษ ที่ผู้อื่น ไม่มีผู้ใดที่จะรู้เท่าตนเอง เท่านั้น เพราะนี่คือ การรับรองขององค์พระอนุตตรธรรมเจ้า คือพระแม่องค์ธรรม ส่วนผู้ที่ออก ตรงจุดญาณทวารนั้น ก็ต้องมาเรียนรู้ศึกษาใหม่ อยู่ในแดนพุทธที่เรียกว่าพุทธาลัยหรือว่าพุทธเกษตร คือมาฝึกนั่นแหละ จนกว่าจะ ตรัสรู้ในความรู้แจ้งทั้งหลายทั้งปวง มีคุณสมบัติของความเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นเหล่าอริยบุคคลที่เป็นสาวกสงฆ์ทั้งหลายนะ เขาก็อยู่อีกระดับหนึ่ง ไม่ได้ไปยืนอยู่ไปนั่งอยู่ในจุด ตำแหน่งเดียวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอก เพราะเป็นเพียงผู้ตามที่ตามไปไม่ถึง ไม่สามารถไปยืนอยู่จุดเดียวกันได้ เนื่องจาก ภาวะวิสัย ของความเป็นพระพุทธเจ้าไม่มี ผู้ที่อยู่ในจุดนั้นได้มีแต่เพียง เราองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่มีความรู้สึกนึกคิด ทั้งหลายอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ส่วนสาวกก็คืออยู่ในระดับของสาวก ดังนั้นตำแหน่งที่หก ยังไงก็ต้อง วนเวียนกลับมาเพื่อทำหน้าที่อยู่ ฝึกฝนตนเองอยู่ จนกว่าจะ ได้รับการรับรอง รับประทานสัญลักษณ์นี้มาให้ โดยภาวะจิตสัมผัส ที่ได้มาอย่างแท้จริงไม่ใช่โมเมเอา โกหกเอาก็ไม่ได้ ดังนั้น นับแต่นี้ไป ผู้ใดก็ตามที่ฟังในคลิปนี้ ยามนั่งสมาธิ เจริญกรรมฐานทั้งหลาย ให้เอาจิต ยกขึ้นถวายตรงนี้อย่างเดียวถวายเลย ถวายพระแม่องค์ธรรมอย่างเดียว เมื่อถวายแล้วทำอย่างไร พฤติกรรมทั้งหลายการกระทำทั้งหลายของตน ก็ต้องทำเพื่อทำสิ่งดีๆทั้งหลาย เพื่อถวายพระแม่องค์ธรรมทั้งนั้น เท่านั้น ถ้าไม่ถวายก็ยังจะต้องวนเวียนอยู่ ในแดนจักระแห่งการเกิดทั้งหลาย ที่อยู่ต่ำลงไปนั้น ตามนั้น คำว่าสังเกต ก็เนี่ย ก็คือสังเกตสังกาก็เนี่ยกาเผือกเนี่ย แม่กาเผือก ก็มีที่มาจากตรงนี้แหละ คำว่าสังนะมาจากคำว่าอะไร ก็สังฆะ ก็คือ สาวก สาวกของแม่กาเผือกหรือองค์พระอนุตตรธรรมเจ้า จึงเป็นที่มาของคำว่าสังเกตและสังกา สังเกตก็คือผู้ที่ได้อุสนิสะแล้ว สังกาก็คือผู้ที่ภักดีมั่นคงต่อแดนนิพพานแล้ว มั่นคงต่อความสำนึก ในกตัญญูตาธรรมต่อพระแม่องค์ธรรมแล้ว ผู้ให้กำเนิดดวงจิตธรรมญาณทั้งหลาย โดยทำหน้าที่ เนี่ย สงเคราะห์โลกเนี่ยฐานบัวทั้งหลายเหล่าเจ้าแม่เหล่าหมู่ทั้งหลาย ทำหน้าที่ของตน เพียงพอแก่อัตภาพในการดำรงชีวิตอายุไข ดังนั้นในแต่ละวัน ยามจะทำอะไร ก็ต้องระลึกถึง ข้างล่างและข้างบน ถึงถึงข้างบนนี่ก็ทำข้างล่างนี่ให้ดี ลูกนิมิตนี่ ตามกำลังที่มีอยู่ของตน ถ้ามัวแต่ไปข้องแวะอย่างอื่น ไปหลงในอำนาจวาสนาลาภสักการะทั้งหลาย ก็จะต้องมาผจญวิบากกรรมอีกเยอะแยะมากมาย ไม่รู้สิ้น นี่คือเรื่องสำคัญที่สุด การที่จะหลุดพ้นไปจากโลกนี้ได้ก็ต้องมีสิ่งที่เกาะ สิ่งที่ยึดสิ่งที่เหนี่ยวขึ้นไป ถึงจะขึ้นไปได้ ก็เหมือนกับราวบันได ก็เหมือนกับกิ่งไม้ ที่เราโหนขึ้นไป ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะอุปมา ก็เป็นเหมือนดังดุจเดียวกัน ดังนั้น สัญลักษณ์นี้ ผู้ใดมี ผู้นั้นแหละได้รับการรับรองแล้ว แนะนำรับรองและรองรับแล้ว ส่วนผู้อื่นที่ไม่ได้ปรากฏแสดงออกมา ให้ได้รู้ไปจากในตน ก็คืออย่าง จะโกหก มุสากาอย่างไรก็ ของเก๊อยู่ดี และ จะต้อง ได้รับวิบากกรรม ของการ มุสากานั้น อย่างชนิดที่ คาดไม่ถึง ดังนั้นคลิปนี้ สาระสำคัญบอกกล่าวเอาไว้เอาให้ไว้ เพราะวาระการนี้ เป็นทางสองแพร่งสามแพร่ง อาจจะเกิด การแห่งการวินาศสันตโล ก็ได้ หรือจะดีก็ได้ อยู่ที่พฤติกรรมของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย ที่แสดงออกมานี่ ซึ่ง โกหกก็ไม่ได้ ไม่ต้องโกหกหรอก รู้หมดแหละ ข้างบนข้างล่างนะ ต่อให้หลอกเก่งขนาดไหนปลอมแปลงเก่งขนาดไหนก็รู้ เพราะฉะนั้น ควรใคร่ควรพิจารณาให้ดีไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่จะทำอะไร ในชีวิตนี้ ในวาระ ที่มีอยู่นี่ นี่เตือนเราเด้อ ถ้าไม่ฟัง ไม่สนใจหาว่าพูดมาก อย่างโน้นอย่างนี้ก็ตาม ตามที่ปรารถนาเถิด อยากไปก็ไป ไม่มีใครขวาง เจริญสัมมาทิฏฐิ วิถี